โอเคครับผมก็ขอสวัสดีชาว Free Fire ทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับกิจกรรมใหม่นะครับผม นี่เป็น ชุดเกล็ดมังกรนะครับ เป็นชุดเก่าแล้วแหละ แต่ผมยังไม่มีนะครับ ก็มีงบอยู่ หนึ่งพัน นะ แล้วผมก็จะไปรับเพชรเพิ่มนะครับ นี่ก็ได้มาอีกสองร้อยนะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ อืม ผมก็ไม่รู้นะว่า สุ่มตู้รอบนี้ผมจะเหมาหรือเปล่า <laughs> ก็ไปดูกันเลยครับ นี่ ก็ของใหม่ๆก็มาเยอะนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับ ช่วงนี้ติดสอบนะ เออ นี่ นี่เลย ผมก็ออกสองอันนะครับ เป็นปืนพก กับปืนอะไรไม่รู้ ดูไม่ค่อยออกนะครับ จะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดเพชรนะ รอบที่หนึ่ง นี่ ไปเลย เยอะ หมุนเร็ว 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 ได้อะไร ได้มาเป็นกระทะ โอ้โห รอบต่อไปนะครับ สิบเก้าเพชร โอ้โห ดีอยู่นะครับ ไอวอ เออ โอ้โห รอบสาม สเก็ตบอร์ดนะ มาครับ เก้าสิบเก้า ได้มาเป็น airdrop นะ ร้อยเก้าสิบเก้า นะ โอ้โห ได้ชุดผู้หญิง แต่ผมไม่อยากได้นะ ผมอยากได้ชุดผู้ชายนะ ไปต่อกันเลย ยูซี่ โอ้ แต่สุ่มได้ อีกปืน โอ้โห ผมว่าน่าจะเหมานะครับ ก็เพชรไม่พอนะ ยังไงเดี๋ยวผมออกไปเติมเพิ่มก่อนนะครับ อีกนิดเดียวเอง อ๋อ เดี๋ยวผมจะคำนวณดูนะครับว่าต้องเติมเพิ่มอีกกี่บาทนะ ก็ผมไปคำนวณแล้วก็เติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เติมมาอีกประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็ได้มาเป็นห้าร้อยกว่าเพชรนะ ก็ไม่รอช้านะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม นี่เดี๋ยวรอบสุดท้ายละ ไปเลย นี่นะครับ นี่เราก็ได้มาแล้ว จุดเกล็ดมังกร อย่างเท่อย่างจ้าบ เออ เดี๋ยวผมก็เปิดเลยนะครับ เปิดใส่เลย นี่สวมใส่ แล้วมาดูกันนะครับ รายละเอียด ชุดแบบชุดแน่นเปรี้ยครับ ชุดแน่นเปรี้ย ตัวแบบตัวผอมๆน้อยๆ แน่นแบบแน่นเปรี้ย <laughs> เดี๋ยวมาดูคลังแสงนะครับ ก็เหมาตู้นะ โอ้ อยากจะบ้าตาย ผมเหมาตู้นะครับ ก็รอบแรกก็แบบได้กระทะนะ ก็นึกว่าจะดี สุดท้ายก็ได้เหมา โอ้โห มาดูคลังนะครับผม ได้มาเป็นรถนะ อันนี้แบบเติมครบได้นะครับผม แต่ผมใช้รถเขียวนะ แล้วก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงนะ ดังนั้นผมก็จะเก็บไว้นะครับผม อืม ก็ได้อะไรอีกเนี่ย ก็น่าจะไม่มีแล้วนะ อ่า น่าจะเป็น เนี่ยชุดผู้หญิงเนี่ย นี่ดูรายละเอียดนะ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะนี่ เดี๋ยวเป็นชุดผู้ชายนะนี่นี่รายละเอียดนี่ อย่างเท่ครับ อย่างเท่ ชุดผู้ชายอ่ะ ผมบอกเลย ชุดผู้ชายอย่างเท่ นี่รองเท้า ติ๊กดาว ติ๊กดาวไปเลย แต่ผมจะใส่รองเท้าแตะนะ นี่ ก็แบบ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ แล้วอย่าลืมถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของผมครับ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ